ผลพิสูจน์
ดีครับสวัสดีทุกคน
ไม่เห็นว่ามีใครไม่เห็นว่ามี
เออ
อยู่ใส่สารวัตรมาออกมาเดี๋ยว้นี้
โอ ยตายแล้วมันบอกว่าอะไรแชมพูบอกมีดีเอ็นเออีกบอกหรือยังไงฮะ โอ้ยบักไหลภาคสองอีกแล้วอีนี่
สบู่
เมื่อตัวมิดตัวตายตัวแทนอีกวะนี่
สารวัตร หาคำตอบด่วน
บักไหลภาคสองอีก
คือว่าไม่เจอนะ
<laughs> เอออายาย97สวัสดีครับเฮ้อหรือมันอะไรนี่เอาตุ๊กตา ใส่ถุงเงาะได้เฮ้อ โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง FC ที่นี่ดีเอ็นเอขวดแชมพูอีกบัดนี้ฮะ เอาไปซาล้างอีกบ่หรือยังไงโอ้ยตายอีกแล้วครับพี่น้อง FC คิดไปหนักเข้าไปอีกทีนี้ แล้วทำไมเขาบอกว่าไม่มี
จริงเหรอ
DNA ล่ะ
จริงเหรอ
เอาพี่เก่าไปไหนแล้วอ้าวมันมีเรื่อง DNA ไหมเรื่องนี้มันไม่มีจริงหรือเปล่าครับพี่น้อง โอ้ยเลอะเทอะเลยทีนี้
มันบอกว่ามี ตรวจ DNA เจอขวดแชมในขวดแชมพูแล้วก็สบู่ที่บ้านพ่อพระเอกจริงเหรอ
เออ
จริงหรือเปล่าเนี่ยมาไขให้หน่อย
จริงหรือเปล่าเขาเนี่ยมาไขหน่อยสิ
ถ้าว่าเจอแบบนั้นน่ะมัน
ไม่รอด
แก้ต่างบ่รอดเลยอัน 288 น่ะเด้อจ้า
บ่รอดเลย บ่รอด แก่ต่างบ่ได้แล้วยันบ่มีในขนาดเป็นเหตุแห่งความสงสัยยังโดนได้ดิ <laughs> ถ้ามีเด่นโอ๊ยไปขี่แล้วครับพี่น้องบ่ต้องเว้าหยังหลายดอก ขนาดซ้ำนี่บ่เห็นมีไผเห็นได้นี่ว่าอุ้มว่าอองไปยังขนาดนี้เลย
ใช่ถ้ามีมันไม่มีนะซอเนาะซอเคยได้ยินไหมว่าตรวจเจอ
นะ ใช่หลักฐานอะไร163ชิ้นเหลือแค่เส้นผมอย่างเดียวใช่ไหมคุณมาริ
คือว่า มือนี่มันผัดว่ามัน ตรวจเจอ DNA ที่ขวดแชมพูแล้วก็สบู่ที่บ้านของ พ่อพระเอกว่าสัน
บอก
ตรวจเจอ DNA ของอันตุ๊กตา
เหรอ เอาทำไมเขาบอกว่าไม่มีดีเอ็นเอจ้ะเหรอ โอ้บ้าเข้าไปอีกว่าไปอีกแล้วทีนี้
ว่าบล้ำบ่ร้อยแล้วว่าให้สังคมสับสนไม่อีนี่
พูดไปอีกแล้วทีนี้ เห็นไหมครับ เอาความจริงมาจากไหนทีนี้มันมีความจริงไหมล่ะมันไม่มี
ใช่ ในสำนวนไม่มีหลักฐานไม่มีการตรวจพบ
ใช่
DNA ไม่ว่าจะเป็นของพ่อพระเอกหรือแม่นางเอกหรือว่าเป็น
ใช่อยู่ในร่างอยู่อะไรก็ไม่มีใช่ไหมอยู่ในตุ๊กตาก็ไม่มีใครมาตรวจใคร
ของ ในสิ่งของที่เป็นหลักฐานที่เก็บจากบ้านพ่อพระเอกทุกชิ้นก็ไม่มี DNA ค่ะ โมเมนโมวาสิเป็นเสื้อผ้าหน้าแพ้ที่ใส่ในวันนั้นจังสันเขาเก็บไปเมิดไปตรวจหาเมิดบ่มีจ้า
โอ้นิ้วแหย่ก็ไม่มี DNA ใช่ไหม
ก็สิมามีในขวดแชมพูจังไดคะตอนใดคะอีกแล้วค่ะสังคมสับสนหมดแล้วค่ะตอนนี้
อะไรอะไรไหลเลดี้บ่เหรอ โอ้ตายแล้วไหลภาคสองอีกแล้วครับพี่น้องลายไปเตกเลยนี่
กูก็งง
เนาะก็จะเอาไปตัดเหล็กไหลอีกแล้วเนาะทีนี้เนาะอีนี่จะเป็นผู้เว่าเองได้บัดนี้เนาะโอ้ตายแล้ว นะครับนะ
เอามัน
โอ้มันเอาไปแช่ไว้ตู้เย็นอีกบัดนี้อ้าวหนักก็ไปอีกบัดนี้ โอ้ยครับตู้เย็นจะไปแช่ไว้จะได้สิไปยัดไว้จังได
เรื่องนี้ไม่เคยได้ยินนะ เรื่องอ่ะตรวจพบ DNA ตุ๊กตา
มันพูดมั่วไปหมดแล้วนำส่งโรงพยาบาลเลยมันเป็นบ้าแล้วเป็นประสาทแล้วนะครับพี่น้อง
ตรวจ
FC
มันทำให้สังคมสับสนนะพวกนี้น่ะ
นี่แหละครับตัวเรื่องไปพูดทำให้สังคมสับสนแล้วทีนี้
มันเป็นตัวเรื่องตัวความเลยนะอย่างนี้นี่
มันเป็นตัวเรื่องตัวความแล้วทีนี้จะไปพูด มั่วไปหมดแล้วทีนี้เอาคิดดูสิครับพี่น้อง
โอ้ทำไมไม่มีใครทำอะไรสักอย่างไหม
ทำไมไม่มีอะไรให้มันพูดไปครับพี่น้อง FC มันพูดไป นี่แหละครับคนร้ายมันจะออกปากเอง นะ คนร้ายมันจะออกปากเองครับพี่น้อง คนร้ายจะหลุดปากเอง
เพราะว่าเรื่องนี้เรื่องที่เนี่ยน่ะ
<coughs> นะ
ทางทีมทนายของเวลาขึ้นสืบเนาะเขาก็จะออกมาแถลงทุกนัด
นะ หนูฟังเขาเล่ามาอุติไปฟังเขาให้นาง
เขาจะมาแถลงทุกนัดว่าเกิดมีสืบอะไรเรื่องอะไรใช่ไหมเราก็ไปทุกนัดเราเลยพอที่จะรู้เรื่องแล้วก็ไม่เคยได้ยินว่าเจอ
ใช่ ใช่
DNA
ไม่เจอไม่เคยพูดเลย
ตุ๊กตา
นะ
ที่บ้านนี้นะ เอามาแต่ใส่ค่ะ
เราก็ไปทุกนัดทุกนัดเขาก็แถลงทุกนัดทุกนัดนะครับแต่ฝ่ายหัวปอดมึงไม่แถลงทีนี้มีแต่ฝ่ายเขาแถลง
<laughs>
เห็นไหมล่ะความชัดเจนมาอยู่ตรงที่เขาไง นะครับ แต่มึงไม่แถลงแต่เขาแถลง
ชี้ช่องให้แล้วนะ
ชี้ช่องอะไรอีกทีนี้เหรอ ชี้ช่องอะไรชี้มักไห้บ่หรือยังไง
<laughs> ชี้ช่องเหรอ
ชี้ช่องอะไรเหรอ
<laughs> อีหยังมาน่ะ
ฮะ ไม่มีค่าขวดแชมพู อะไรนี่
สบู่ <laughs> อีผักออกมาสตอไง
อีภาคออกมาสตอไง
<laughs> จังหวัด
เอาพี่เก่ามาพูดสิเรื่องแชมพูน่ะเป็นยังไง
เรื่องขวดแชมพูกับสบู่ที่มี DNA ตุ๊กตาแต่มันมีเหรอ
นะ เลื่อนไปอ่านอะไรพี่เก่านะไม่ต้องไปดูพี่เก่านะไม่ตอบนะ
ใครไปแจ้งความได้นะนางนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมโอ้
อ๋อแบบนี้เท่ากับหลอกลวงคนอื่นนะนางเป็นอสมไง
ข่อยก็ยังว่าอยู่บ่มีไผเฮ็ดหยังบ
เลยทำความสะอาดเอง
่ นะ
ฮะ
เจไหม
อะไรนะ อ่านด้านบน ฮะ อ่านอะไรอีกพี่เก่าฮะ
นี่ละ
เม้นมาสิ
นำความเท็จเข้าสู่
ใครไปแจ้งความได้นะนางนำความเท็จบอกฮะ
<laughs> สิมายั่วไอ้ข่อยอีหยังข่อยบ่มีเงินบ่มีทองเฮ็ดดอก
อะไรนะ
<laughs> บ่มีเวลาพร้อม
เข้าสู่ระบบความ บิดเบือนคำพิพากษาผิดเต็มเต็มที่จัดให้อ้าวตายแล้วเดี๋ยวจะไปจ้างทนายนี่ เดี๋ยวจะลงขันลงโอ่งกับ FC แล้วนี่
ลงขันกันบ่เฮ้ย
ลงขันกับ FC ว่ายังไงจะลงขันเมียนเมามาแล้วได้นี่ FC ว่ายังไง จะลงขันเมี้ยนเหมามาเลยนะนี่
ในสำนวนไม่มีเงาะสักคำ ไม่มีสบู่ ไม่มีแชมพู ไม่มี DNA
อ้าว ตายแล้วครับพี่น้อง FC ตายแล้ว นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอม มึงตายหมาอีกทีนะ
มันบอกเอาความจริงมาพูดไง
นะ
โอ้
มาลงขันลงโอ่งมา
บัดนี้ผู้ใดจริงบัดนี้
ลงขันลงโอ่งคน 5 บาท 10 บาท
บ่มี
ค่อยลงด้วย ค่อยลงด้วย เอาผู้ละ 5 บาทไป ลงขันเนี่ยจะคนแล้ววะ พ่อจะวะ เอา บ่เกิน 30,000 50,000 บ่เกิน 50,000 ออกไป <laughs> เอา บ่จัดเลย บ่ละ บ่ละ บ่ละนะ พี่น้อง FC นะ บ่เฮ็ดกรรมเฮ็ดเวรละ
พี่เก้าดูดไว้เลย
ให้มันตายเองเลยนะ ให้มันตายเองเลย
ดูดไว้เด้อ ดูดไว้
เอา โอ้ FC ก็มีแต่ใจเกินร้อยครับพี่น้อง เอาเลย เมี้ยนเหมามันเลย ค่อยให้ 10 บาท
พี่เอาด้วย พี่นิทาน
โอ้ มีแต่คนใจๆ ทั้งนั้นเลยบัดนี้ฮะ นะครับ พี่น้อง FC นะ เออ นะ เออ ผมไม่อยากนั่นหรอกพี่น้อง FC ถ้าเอาอะไรเอาเลยนะ ไม่เป็นคนทงคอนเทนต์หรอก ถ้าทำแล้วเงียบกริบเลยนะ
คัน เออ คันข่อยเฮ็ดข่อยบ่มาลงขันกับไผดอก
ข่อยบ่ลงขันกับไผดอกพี่น้อง FC เออ เดี๋ยวจะมีดรามงดราม่า เฮ็ดเองแม่มันโลดนะครับ พี่น้อง FC นะ
มาเรียนไล่กับไผดอกบ่
เออ นะ ค่อยให้มัน โอ้ ค่อยให้ 1,000 โอ้ย เอาแล้ว เอา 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 นะครับ พี่น้อง FC โอ้ พี่มาริ โอ้ ขอบพระคุณมากนะครับ สำหรับสติกเกอร์เนาะ พี่ช่วย 100 ปุ๊บ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ มีแต่คนใจเกินร้อย บอกป้าน้อย 1,000 บาท โอ้ ตายเลยนะครับนะ เดี๋ยวปรึกษาดูก่อนนะครับ พี่น้อง FC นะ
อันนี้อยู่ มีตัวจี๊ดอยู่เรื่องนี้นะ ก็เดี๋ยว
กะซ่างค่อยให้ 500 ฮะ โอ้ย ค่อย 100 ค่อย 100 ค่อย 5,000 กายแล้วครับพี่น้อง FC
500 ยูโรเด้อพี่แอน
โอ้ 500 ยูโรเลยนะครับ พี่น้อง 200 ไปนั่นไงครับ พี่น้อง FC เห็นไหม เออ อีกหน่อยก็ฮอด <laughs> พี่ช่วย 20 โอ้ย ตายแล้วนะ ซอย 20 บาทบ่ได้เจ้านั่น
เจ้าต้องไปค้นหาข้อมูล
เจ้าต้องค้นหาข้อมูลนะ เอาเงินมา 1,000 อีกบัดนี้
บ่ต้องจ่ายก็ได้ เจ้านั่นต้องหาข้อมูล
หาข้อมูล เออ นะ แนะนำมาทีนี้
เออ
เออ ค่อยกะซังมันคักลี่ เนอะ <laughs> นี่แหละคือการนำข้อความมันไปเทปเข้าสู่ระบบคอมได้บัดนี้
ก็จังว่าข่อยบ่เคยได้ยิน
อันนี้แหละครับ ซวยหมาได้นี่ นี่ปากนี่ ซวยเพราะปากได้นี่ครับ พี่น้อง FC อีนี่จะซวยเพราะปากได้นี่
มึงเอาความจริงแต่ใส่มาเว้า
ซวยเพราะปากนะนี่ อีนี่จะนำ
มีการพูดนะ มีการ
ขอบพระคุณมากที่พี่ธีรพลนะ
ขอบคุณค่ะพี่ธีรพล
เออ
มีการพูด
โอ้ ซวยเพราะปากอีกแล้วทีนี้
เรื่องนี้ฉันจะไม่ตอบนะคะ ว่ามีในสำนวนหรือไม่มี เพิ่นว่า เอาแล้วมึงมาพูดเพื่อ